หรือว่าเธอจะเป็นสมาชิกคนที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มคลิปผมขอบอกตัวและออกตัวตรงนี้เลยนะ คลิปนี้จะมีการ spoil มังงะตอนล่าสุดของอนิเมะ One Piece ดังนั้นถ้าใครไม่อยากฟัง spoil รบกวนให้ปิดออกไปเดี๋ยวนี้เลย ปิดเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมพูดแล้วเดี๋ยวพวกคุณจะไม่ค่อยโอเค ผมบอกก่อนนะว่ามันมีเนื้อหาในการ spoil ด้วย เพราะถ้าจะไม่พูดมันก็ไม่ได้ เหตุการณ์มันเป็นการปูเนื้อเรื่อง ซึ่งแม่งแบบ อย่าบอกนะว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดตัวละครเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือจิวเวลรี่บอนนี่นั่นเองครับ เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะงงมันมายังไงวะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะขอคือมันเกี่ยวกับ spoil มังงะไง ผมบอกแล้วอ่ะแต่ว่าผมจะขอ spoil แบบ สั้นๆ เรียบง่ายได้ใจความนะครับ เนื่องจากว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าณตอนนี้พ่อของจิวเวลรี่บอนนี่ก็คือคูมะครับ แล้วในส่วนของคูมะเนี่ยก็รู้เช่นกันว่าลูฟี่เป็นลูกของดากอน แต่เดี๋ยวผมจะมาคุยถึงคลิปนี้ว่าเอาแล้วมันเกี่ยวกับบอนนี่ได้ยังไงนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องในในตอนล่าสุดเนี่ย มาเรียกง่ายๆว่าย้อนสำหรับตัวละครคูมะทั้งหมดเลยอะว่าทำไมคูมะจะต้อง มามาเห็นกลุ่มหมวกฟางตรงนั้น หรือว่ามาอยู่ในชาวบอนดี้แล้วต้องตบพวกหมวกฟางอะแยกคนละทิศคนละทางห่างกันไปสองปี แล้วค่อยกลับมาใหม่ แล้วทำไมคูมะจะต้องไปปกป้องเรือของซันนี่กลุ่มหมวกฟางให้ด้วยทำไมทำไมทำไม why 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 ตอนล่าสุดมันบอกคุณทุกอย่างครับ มันบอกทุกอย่างเลยและเอาง่ายๆว่าคูมะตั้งแต่เด็กตอนติดคุกกับพ่อเนี่ยมีความใฝ่ฝันว่านิกะคือเทพที่จะปลดปล่อย คูมะหรือพวกเขาหรือคนที่อยากอยากให้มีคนมีรอยยิ้มอะไรเงี้ยคือ คูมะเรียกว่าประทับใจและเชื่อในตัวนิกะแม้ว่ามันจะเป็นตำนาน ซึ่งมันไม่มีความจริง เลยนะครับ ประเด็นก็คือว่ายังไงก็เชื่ออยู่ดี แม้กระทั่งว่าตนเองจะตายไปแล้ว ก็ยังเชื่อว่า เออ ไอ้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันใช้ได้และอ่าผมแค่ spoil นิดเดียวเลยนะ ในส่วนของเกาะชาบอนดี้ทำไมคูมะไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะไปเจอลูกสาวเป็นรอบสุดท้าย นั่นเองนะครับ แต่บังเอิญว่าไอตอนที่ ดูอยู่ตอนนั้นเนี่ย ดันมีคนตะโกนว่าเฮ้ยไอ้พวกแกกล้าดียังไงถึงไปทำร้ายเผ่ามังกรฟ้าคูมะก็เลยอยากรู้ มึงเป็นใครวะ พอไปเจอไอ้หมอนี่อีกแล้วเหรอ <laughs> แล้วก็รู้อ้าวชิบหายนี่มันลูกดากอนนี่หว่า ก็เลยนั่นแหละครับมันเลยเป็นแบบ คือทุกอย่างอ่ะมันมันสรุปบทจบใน รอบอะไรนะในมังงะ spoil ตอนล่าสุดอ่ะเออเรียกงี้ดีกว่าตอนล่าสุดที่มานะครับผมก็เลยอยากจะ บอกกับเพื่อนๆว่าไอตอนเนี้ยถ้าใครที่อ่านมังงะอยู่จะเข้าใจว่าก่อนหน้านี้บอนนี่ได้เข้าไปในเหมือนกับเป็นรูปความทรงจำที่เป็นรูปหมีนะครับพอหลังจากแตะไปแล้วเนี่ยจะได้ความทรงจำของคูมะทั้งหมด เพราะความทรงจำของคูมะมันอยู่ในนั้น ซึ่งคูมะเอาฝากไว้ให้กับส่วนของดรเวกาพังประเด็นก็คือว่าบอนนี่แม่งเสือกไปจับ บอนนี่เสือกไปจับงั้นหมายความว่ารายละเอียดต่างๆที่คูมะมีและเชื่อใจ กลุ่มหมวกฟางจนถึงวินาทีสุดท้าย จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับและตอนนี้บอนนี่ก็รู้แล้วว่านิกะแม่งคือลูฟี่ เข้าใจยังเข้าเข้าใจยังคือพ่อต้องการที่จะ ใฝ่ฝันอยากให้มีเทพนิกะขึ้นมาเพราะว่านั่นแหละมันจะได้ปลดปล่อยมนุษย์ทุกคนมีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับและประเด็นก็คือว่าไอ้นั้นน่ะคือความหวังที่ตนเองต้องการและบอนนี่ซึ่งเป็นลูกอะเสือกมาเจอคนที่พ่อหวังว่าอยากจะเจออะ คุณลองคิดดูดิว่าลูกอะจะไม่สานเหรอ โอเคมันอาจมันอาจจะไม่สานต่อก็ได้แต่ถามว่าถ้ามันสานต่อล่ะมันก็ทำได้เช่นเดียวกันใช่ไหมล่ะ ถูกต้องครับนั่นแหละครับมันคือเหตุผลเนาะแล้วเออเนี่ยแหละก็เอาง่ายว่าคลิปนี้มันเลยเป็นแบบ เบ็ดเสร็จสรุปเลยอะครับว่าอ๋อ คือบอนนี่นี่คืออายุน่าจะถ้าจากที่ดูตอนนี้ไม่เกินสิบห้าขวบนะถ้าถ้าดูน่าจะสิบสองอะประมาณเนี้ยสิบสองถึงสิบห้านะแต่ว่าทำให้ตนเองกินผลไม้ปีศาจขึ้นไปใช่ไหมก็เลยเป็นตัวเล็กก็ได้ยืดยืดยืดอายุอะอายุเด็กก็ได้แก่ก็ได้อะไรเงี้ยมันยืดเราเลยไม่รู้อายุที่แท้จริงนะครับแต่ตอนนี้มันเรียกว่าเฉลยละเพราะว่าในส่วนของคุมะได้เป็นหุ่นยนต์ไปเนี่ยน่าจะสอง ช่วงที่ลูฟี่โดนตบไปสองปีอะครับแล้วสองปีมารวมกันใหม่อะหลังจากสองปีมารวมกันใหม่อะเออแล้วทีนี้ก็บอกว่าไอไอตอนนั้นเนี่ยบอกว่าฝากเวก้าพังด้วยนะฝากครบรอบ วันเกิดของจิวเวลรี่บอนนี่ฝากบอกเธอด้วย อย่างน้อยจิวเวลรี่จะได้รู้ว่าอายุของตนเองเท่าไหร่ถ้าผมไม่พลาดน่าจะสิบสองอะประมาณนี้คือเด็กมากคือเด็กเลยอะเอาละทีนี้เดี๋ยวก็น่าจะจบคลิปเป็นประมาณนี้ละกันนะครับถือว่าเรามา คาดเดากันเล่นๆแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมอ่ะเพื่อนๆก็ลองคิดกันดูว่า มันเป็นไปได้หรือเปล่าส่วนตัวผมผมแค่คิดอย่างนี้นะเออว่ะเฮ้ยพ่อมันอยากเจออะแล้วทีเนี้ยลูกอะเสือกเจอแล้วและความหวังทุกอย่างที่ก่อนพ่อจะตายอะแม่งยังฝากไว้อีกอะก่อนจะตายด้วยนะแล้วลูกอะมาสานต่อความฝันต่อพ่อได้ไหม ได้เห็นป่ะคำตอบคือได้แต่ถามว่าจะไม่สานก็ได้ถูกไหมจะไม่สานก็ได้เพราะอ๋อโอเครู้แล้วไอ้นี่คือนิกะ แต่ถามว่าจะต้องติดตามไหมมันก็อีกเรื่องไงรู้แล้วว่าใช่ว่าเป็นความฝันของพ่องงไหมงงไหมแต่จะตามหรือไม่ตามเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงโอเคนะโอเคนะอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามา คาดการณ์แล้วก็สปอย กันเล่นๆดีกว่าว่าเฮ้ย ตัวอะไรวะซึ่งก่อนหน้านี้ผมคิดว่าเป็นแครอท นะครับต่อมาก็อ่ะยามาโตะแต่ยามาโตะก็ดันหลุดไปเพราะว่าต้องปกป้องเมืองพร้อมกับโมโมะถูกไหมถูกไหมเอาล่ะทีนี้ก็เฮ้ยหรือปูมาให้จิวเวลรี่วะเพราะว่าผู้หญิงแต่จิวเวลรี่มามันจะมีประโยชน์ขนาดนั้นเลยก็ไม่มั่นใจแต่มันก็เก่งนะจะบอกไม่เก่งก็ไม่ใช่นะถ้าเจอคนหมู่มากแล้วแบบทำให้เป็นเด็กให้เรียบอ่ะคือจบเลยนะ คือลูฟี่เป็นเด็กก็ทำอะไรไม่ได้นะหรือว่าทำให้แก่ใช่ไหมทำให้แก่นี่ก็จบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็น่าจะชัดๆกันไปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้และขอโทษด้วยที่จะต้องมาพูดอะไรประมาณนี้ แต่แค่อยากแบบ คาดเดาคาดการณ์กันเล่นๆอ่ะเรียกว่าเป็นคลิปคุยเล่นดีกว่าว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ